สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่ กับบ่าวเมืองศรีV2ครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งพ่อใหญ่ใบ้ครับนี่ เอ้ย โหดหลายครับพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ่มีปี่มีขลุ่ยเลยครับพี่น้องเอ้ย ใส่อย่างเดียวเลยครับเพิ่นนี่ โอ้ย ขี้กระเดือนคือหลายแท้วะเนาะ
เออ ขี้กระเดือนหลายแฮง มีแต่ขี้กระเดือนใหญ่ แสดงว่าดินยังดีอยู่
ขี้กระเดือนหลายแฮงนะเนี่ย ไถขึ้นมามันแนมเห็นเลยนี่ อันนี้สิไถรอบแรกนะครับเด้อ สิปลูกบักอึครับนี่ ปลูกบักแฟง ปลูกบักอึบักแฟงครับนี่ ฟักทอง
อันฝากบอกแฟนคลับคนที่ว่าเป็นหยังคือไปฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเด้อ เพราะว่าหน้าฝนนี่มันไถแล้วมันจะบ่ตายง่าย
มันสิบ่ตายเนาะ
ครับ ก็เลยต้องเอาตัวนี้ฉีดเครื่องนึงก่อนนะครับ ก่อนจะการฉีดยาว่าไถฝนนะครับ
ต้องฉีดยาซอยนำแน่ครับ
หน้าฝนมันบ่คือหน้าแล้งครับ ไถแล้วมัน
แม่นครับ เออ โอ้ แสดงว่าไฮ่บ่ได้ไถอยู่หลายปีเติบอีเนาะ
แม่นแม่นแม่น
บ่เบิ่งสังเกตการไถนี่ก็ฮู้เด้นี่ คันถ้าปกตินี่บ่ได้ยากเลยนี่ โอ้ ไป
นี่ เดี๋ยวจะไป เราจัดซ้ำให้เลย
มันคล้ายๆ คือโพนเก่าเนาะ เจ้าว่าบ่
เป็นโพนเก่า เป็นโพนเก่า
คันถ้าปกติมันบ่ได้เป็นแบบนี้เด้เนาะ
แม่น โพนนี่ผู้เฒ่าเราจ้างรถแมคโครหลายหมื่นอยู่
โอ้
ไอ้ไฮ่ดงนี่ล่ะ แล้วเราก็จ้างรถไถฟอร์ดใหญ่สีมา ตั้งแต่รถไถฟอร์ดเขาเจ้ามาแต่ร้อยเอ็ดบ่สมัยนั้น
ตั้งแต่สมัย 10-20 ปีพุ้นละคือเนาะ
แม่นๆ สองเท่าได้เราว่าจังเฮ็ดได้เราว่า มาคู่กันสองคันสามคันตัวเขาบุกเบิกแถวนี้ยศว่า
เบิ่งท่าทางคือสิสมัยแต่ก่อนสิเป็นป่าดงดิบอยู่ได้แถวนี้
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่า
แมคโครมันก็มายากเนาะ บ่ทันมี คนไทบ้านเฮาบ่ทันว่ามีผู้ใดมีแมคโครเนาะ
แม่นครับ
ต้องใช้แต่รถไถใหญ่ รถไถฟอร์ด
แต่รถไถฟอร์ดยังหายากเลย บ่ค่อยมีปานใดเด้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียงคำรามแฮงครับมื้อนี้ กินข้าวกับขั่วหนูบ่พ่อใหญ่นี่เนาะ โอ้ เสียงก็เป็นตาย้านแฮงครับมื้อนี้ โอ้ โอ้ย สุดยอดแฮงครับพี่น้องเอ้ย แบบนี้ เอ้ย แต่ว่าคันไถรอบสองคือสิงามอยู่เนาะ
เออ แม่น
รอบแรกมันก็อยาก ป่าหญ้ามันก็สิหนาแน่ครับพี่น้องเอ้ย ทีแรกว่าสิลงผานสามพุ้นแหล้ว คันมันสิ ขี้ดินมันหล่มแฮงเนาะ
หล่ม
ไถบ่ได้เลยครับ ผานสามนี่บ่ได้เลย
ความอุดมสมบูรณ์ครับผม ไส้เดือนนี่หลายแฮงครับนี่ เป็นดัชนีชี้วัดว่าดินยังสมบูรณ์อยู่ครับ มิมกับผสมเกสรให้ได้ มิมก็หลายเนาะ
มิมก็หลายนะครับพี่น้องอยู่ไฮ่นี่ โอ้ พ่อใหญ่ใบเฮ็ดผมอีกแล้วครับมื้อนี้ หูอื้ออีกแล้วครับมื้อนี้ อยู่ใกล้บ่ได้เลยเพิ่นผู้ใบ้นี่ หูอื้อเลยครับพี่น้องเอ้ย อุ้ย บัดไถแล้วพื้นที่ก็ค่อนข้างสิงามเลยครับพี่น้อง เพราะว่ามันสโลปลงไปใกล้หนองเลยครับ ประเภทว่าเฮ็ดการเกษตรนี่เหมาะเลยครับหม่องนี้กับไฮ่นี่ ขาขึ้นมาสิหนักแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่คือขั้นตอนไถรอบแรกนะครับพี่น้องนี่ ไถรอบแรกครับนี่ สิปลูกบักอึครับพี่น้อง ฟักทองเฮานี่ละ นี่คือไถรอบแรกครับนี่ พ่อใหญ่นายบอกว่าสิไถสองรอบครับพี่น้อง บาดนี้ก็จั่งค่อยสิเฮ็ดร่องครับ แต่ว่าเฮ็ดร่องนี่ รู้สึกว่าสิเอารถไถน้อยนะครับ มาเฮ็ดเอาครับนี่ รถไถคูโบต้าเฮาแล้วครับ รถไถเดินตามเฮาแล้วครับพี่น้อง สิมาเฮ็ดร่องปลูกบักอึครับพี่น้อง ภาษาไทยก็ว่าบักฟักทองครับ เดี๋ยวสิได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งทุกขั้นตอนเลยแหละครับนี่ เพราะว่าพ่อใหญ่นายเพิ่นได้เซาไว้เรื่อยๆครับ เสียงห่าวแฮงครับมื้อนี้ เพิ่นโชว์ฝีมือแต่เช้าตัวครับมื้อนี้ โชว์การไถก็โอเคครับ เอามิมให้เบิ่งพร้อมครับว่าหั่นนี่ เอาแบบสดๆเลยครับ เพิ่นผู้ใบ้นี่ เอ้ย เดี๋ยว <coughs> ไถไว้นี่ก็สิไถตากแดดไว้ซะก่อนนะครับพี่น้องนี่ ไถตากแดดไว้จักประมาณจัก 4-5 มื้อพอแล้วครับ จั่งค่อยสิมาไถอีกรอบสองครับพี่น้อง เอ้ย ป่าหญ้าป่าหยังบ่ได้ย้านละครับ เพิ่นผู้ใบ้นี่ สั่งลุยสั่งเหยียบอย่างเดียวครับ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดแฮงกว่านี้ครับ เหยียบไปเลยแล้ววะ ขนาดเพลาเดียวนะครับพี่น้องนี่ ลุยไฮ่ลุยสวนเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ การคล่องโตของเพิ่นนะ กำลังใช้เวลาไถอยู่ประมาณ 10 กว่านาทีครับนี่ ใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ตอนขาลงนี่ อู้ ก้อนขี้ไถฟงจากๆเลยครับพี่น้องเอ้ย หมูบตูบพูบเลยครับ ก้อนขี้ไถเฮามื้อนี้ พ่อใหญ่ใบ้เฮ็ดแล้วครับ โอ้ย
มาดูผลงานของ ลูกพี่เชย ไปได้โอลานมา โอลานมา ผู้ใบแล้วไถดีบ่
ดีอยู่ผ่านอยู่ สุดยอดเลยบ่ เอ้ย นี่ครับ โอลานคนนอนนาเฮา
ยกโป้ให้เพื่อนแน่
แม่
เดี๋ยวมันแน่มาเลย ยกโป้ให้เพื่อนแน่ ว่าเยี่ยม ยกขึ้นมาเลย เร่งตลอดเด้ ผู้ใบเพิ่นเร่ง เร่งห้องเด้
ห่วย เพิ่นมาเพิ่นหยอบดินโยงๆ เบิ่งเลยตัว
แม่น
เพิ่นปรับเลย เพิ่นบ่ต้องแบบว่าขึ้นรถแล้วจังปรับ บ่ต้องเลย
แม่น
ย่างมาหยอบหินตึมๆ เบิ่ง ฮู้ทันทีเลยว่าลม ว่าลมนี่ปรับขึ้นเลย
ปรับหาง เลี้ยงหางอย่างเดียวเลย
โอ้ย คนนี่ยังจังฮู้คัก ขนาดเว้าก็บ่ได้เด้ครับพี่น้อง คนเป็นใบ้ยังจังฮู้จักเบิด
พ่อใหญ่เว้าดัง พ่อใหญ่นายเว้าดังบ่ได้ ลาวฮู้เบิด
โอ้ย
กันนั้นนี่ว่าเว้าได้ก็เว้าจนจับละ
ว้า เอ้ย มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง สั่งลุยสั่งเหยียบอย่างเดียวครับนี่ โอ้ย เจ้าเบิ่งก้อนขี้ไถแล้วนี่ติล่ะ หมูบตูบพูบเลย โอ้ย โหดหลายครับพี่น้องเอ้ย ผมยังยอมเลยครับ เอ้ย
ขนาดว่าดินเปียกยังสาดขนาดนี้นะ
บ่เคยเห็นผู้ใดไถปานนี้จักเทื่อเลยเว้ยเนาะ ไปเบิ่งรถคันใดก็ว่าก้อนขี้ไถค่อยหย่อยหย่อยปอกหย่อยปอกลง
เราไปขับรถ 45 เขาว่ามื้อนั้นเขาบังคับไปขับ เราบ่ไป เราบ่ไป
โอ้ย
ไปขับมาจ่มให้ฟัง เพิ่นส่ายหัวบ่ มันเหยียบแฮงก็ว่าเพิ่น เพิ่นว่าเหยียบรถเพิ่นแฮงหลายก็ว่า <coughs> แล้วคนเคยขับรถใหญ่เนาะ ไปจับรถน้อยสิถือเอาแฮงบ่ได้ติล่ะ
ขนาดเฮ็ดส่ำนี้ป๋าเพิ่นยังบอกว่าให้เฮ็ดแฮงกว่านี้เด้อครับนี่
แม่น คล่องตรงดีเนาะ
โอ้ย
ปรับอีท่าใดวะ พ่อใหญ่นายปรับบ่เป็นเด้อ
ว่าขนาดมาไถก็มืดตึ๊บแล้วแหละครับพี่น้องเอ้ย มืดแปดด้านโลดแล้วนี่
ด้านไปที่ใต้แล้ว
ครับ เบิ่งติล่ะ ขนาดขึ้นหม้อแล้วทางก็อย่างเดียวเลย
ขึ้นเนินแน่ รถมันอาจจะควนแน่เนาะครับเนาะ
โอ้ย มันก็
รถควนแท้นะ
มันก็สไตล์ของเพิ่นครับนี่
ครับ
สไตล์ของฟอร์ดอยู่แล้วครับ เอ้ย
ดินก็เปียกเนาะ ไถเลิกน้ำบัดนี้ รถก็ขึ้นหม้อแน่ ต้องมีอาการแน่ครับ
ก็ปล่อยไว้สักอาทิตย์หนึ่งปั่น
บ่ไถอีกรอบ
เอ้ย บาดนี้ครับมาไถรอบสองเนี่ยบ่รับรองเลยบาดนี้ นวลน้ำหับใส่กันเลยครับนี่ โอ้ เราสิไปพุ้นบ่
เก็บ เก็บ
ว่าไปพุ้น ไปเฮาไป
เก็บออก
เอา ไผได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเด้อ หรือว่าไผได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับนี่ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม